แนวทางปฏิบัติที่ดีเพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิต O-Net โดยนางสาวสุพิศราธานินทราวัฒน์โรงเรียนวัดเกาะกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ในส่วนที่ 1 ก็คือความสำคัญและความเป็นมานะคะ โรงเรียนวัดเกาะกาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่กับบิดามารดา หรือบางคนเนี่ยอาศัยอยู่แค่กับปู่ย่าตายายค่ะ จึงทำให้ผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้มีเวลาในการดูแลเอาใจใส่นักเรียนเท่าที่ควร ทำให้ผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยนะคะลดลง และในสังคมไทยปัจจุบันค่ะ ได้มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก นักเรียนเนี่ยสนใจแต่สื่อโซเชียลมีเดีย Line Facebook TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันเกมต่างๆ ค่ะทำให้นักเรียนขาดความเอาใจใส่ต่อการเรียน ขาดความรับผิดชอบประกอบกับที่ผ่านมาเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เด็กบางคนไม่มีความพร้อมในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ ผู้ปกครองก็ขาดความเอาใจใส่ ไม่มีความรู้ที่จะช่วยชี้แนะ หรือว่าแนะนำในการเรียนการสอน และที่สำคัญนะคะก็คือปัญหานักเรียนติดเกม ซึ่งเกิดปัญหานี้เนี่ยในทุกช่วงวัยเลยค่ะ จนเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การเรียนการสอนของนักเรียนนั้น เข้าสู่สภาวะความรู้ถดถอยค่ะ หรือว่า learning loss นั่นเอง จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็เป็นผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนลดลง แล้วก็ส่งผลต่อการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานนะคะ หรือว่า O-Net เนี่ยได้คะแนนเฉลี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ ทางโรงเรียนวัดเกาะกานะคะ ก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จึงได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้ผลการประเมินเป็นฐานค่ะ วิเคราะห์สาเหตุปัญหา แนวทางการแก้ไข แล้วก็ร่วมกันวางแผนกำหนดแนวทางพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยนำผลการประเมิน และการทดสอบในปีที่ผ่านมามาจัดเป็นฐานข้อมูล ในการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็แนวทางการพัฒนาค่ะ โดยมีการจำแนกเป็นรายวิชานะคะ ที่มีผลการวิเคราะห์ ข้อมูลตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ต้องเร่งพัฒนาในแต่ละระดับชั้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และผลการประเมินผลการทดสอบในระดับชาติให้สูงขึ้นค่ะ โดยมีการทำแผนยกระดับคุณภาพทางการศึกษานะคะ โดยใช้การประเมินเป็นฐานด้วยกระบวนการ PLC แล้วก็นำเอกสารเสริมคิดพิชิต O-Net นะคะ จากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สพป.นครนายก มาใช้ในการพัฒนานักเรียน แล้วก็ได้นำเนื้อหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องในตัวชี้วัดนั้น มาจัดทำเป็นสื่อ PowerPoint นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้น โดยได้สอดแทรกเนื้อหาข้อสอบ ในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยที่ตรงกับตัวชี้วัดในเรื่องนั้นให้นักเรียนได้ฝึกทำฝึกคิดให้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเนื้อหานั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนที่2นะคะก็คือในส่วนของวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็คือข้อที่ 1 เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลผลการทดสอบระดับชาตินะคะ ขั้นพื้นฐานหรือว่า O-Net ค่ะ ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ข้อที่ 2 ก็คือเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาไทยให้สูงขึ้นและต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเพื่อกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหา หรือว่าพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยใช้การวัดและการประเมินผลชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ ส่วนเชิงเป้าหมายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพค่ะ เชิงปริมาณนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นป .6 และชั้นม .3 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ หรือว่า O-Net ค่ะ สูงขึ้นในร้อยละ 3 เชิงคุณภาพนะคะ ก็คือนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ใช้ในการพัฒนาการเรียนของผู้เรียนค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือกระบวนการดำเนินงานค่ะ โรงเรียนวัดเกาะกาได้มีการดำเนินงานตามกระบวนการ PCRS Learning Model นะคะ ตามแผนภาพนี้เลยค่ะ ซึ่งเริ่มแรกนะคะ ทางโรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยก็ได้มีการ plan หรือว่าวางแผนนะคะ ตัว P ตัวแรก มีการวิเคราะห์ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาค่ะ ก็คือมีการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ อังกฤษ ภาษาไทย และก็วิทยาศาสตร์ในปีปัจจุบันกับค่าเป้าหมายที่ทางโรงเรียนตั้งไว้ค่ะ ศึกษามาตรฐานตัวชี้วัดการเรียนรู้ที่เร่งพัฒนา เนื่องจากผล O-Net นะคะ มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับเฉลี่ยของประเทศนะคะ ในปีที่ผ่านๆมา มีการสรุปผลการวิเคราะห์ว่ามาตรฐานใดตัวชี้วัดสาระใดมีปัญหา จากการทดสอบ O-Net ปีที่ผ่านมาค่ะ มีการแยกเป็นสาระมาตรฐานตัวชี้วัดนั้นนะคะ ออกเป็นรายชั้นรายวิชา ซึ่งจะเริ่มมีการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เลยค่ะ ในขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือการแปลผลด้วยการกระบวนการ PLC ค่ะ ครูผู้สอนในแต่ละชั้นรายวิชานะคะ ก็จะได้มีการนำสาระมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ที่เป็นปัญหาเนี่ยไปวางแผนออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ พัฒนาด้วยกิจกรรมวิธีการต่างๆค่ะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆด้วยค่ะ คณะครูเนี่ยนะคะ ก็จะได้มีการมารวมตัวกันเพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้สนทนามุมมองความคิดของแต่ละคนนะคะ เพื่อช่วยกันในการวิเคราะห์ปัญหา แก้ไขปัญหา แล้วก็เสนอแนะวิธีการสอน ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของตนเอง หรือว่าเสนอแนะให้กับครูท่านอื่นๆทราบด้วยค่ะ ขั้นต่อมานะคะ ก็คือตัว C หรือว่า Create การสร้างชิ้นงานนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ โรงเรียนวัดเกาะกาก็จะได้มีการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพการศึกษานะคะ โดยการใช้กระบวนการประเมินเป็นฐานค่ะ ด้วยกระบวนการ PLC ค่ะ ต่อมาคือตัว R นะคะ หรือว่า Reflect ไตร่ตรองค่ะ โรงเรียนวัดเกาะกาได้มีการดำเนินการตามแผนเลยค่ะ โดยที่ครูในแต่ละรายวิชาแต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้มีการลงมือการสอนในตามมาตรฐานตัวชี้วัดที่เป็นปัญหานั้นๆนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ว่ามาตรฐานไหนตัวชี้วัดไหนที่เป็นปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะ จากที่เราได้ระบุลงไปในแผนแล้ว ก็จะได้มีการมาแก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็กลับไปแก้ไขนะคะ ในแผนที่เราได้เขียนไว้ในเริ่มแรกนะคะ ซึ่งครูผู้สอนเนี่ยก็ในทุกๆวิชาก็จะได้มีการนำข้อสอบ O-NET ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเข้ามาสอดแทรกในเรื่องที่เรียน อย่างเช่นในเรื่องของระบบนิเวศชั้นม.3 นะคะ ก็จะได้นำข้อสอบ O-NET ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเข้ามาสอดแทรกในเรื่องนั้นด้วยค่ะ ตัว S นะคะ หรือว่าแชร์ในขั้นของแบ่งปันความรู้ค่ะ ก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาในเทอมที่ 1 นะคะ หรือว่าครึ่งปีแรกนั่นเอง โดยในขั้นนี้นะคะ ก็คณะครูโรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยก็จะได้มีการมาร่วมกัน PLC ค่ะว่าสาระไหนมาตรฐานตัวชี้วัดไหนที่เป็นปัญหาดำเนินการสอนไปแล้วนั้น แล้วมีผลการสอนเป็นอย่างไร มีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างค่ะ ก็จะได้มาร่วมกันปรับปรุงแก้ไขหรือว่าหาแนวทางการแก้ไข แล้วก็ปรับการสอนในขั้นต่อๆไปค่ะ โดยขั้นต่อไปนะคะ ก็ได้มีการดำเนินการตามแผนที่ได้วางไว้ต่อค่ะ โดยปรับวิธีการสอนให้เหมาะสม แล้วก็ดำเนินการตามการสอนเดิมที่ได้วางแผนไว้ค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ช่วงการก่อนที่จะมีการสอบ O-NET เนี่ย นักเรียนโรงเรียนวัดเกาะกาในส่วนของป.6 และม.3 เนี่ยในช่วง 1 เดือนก่อนสอบค่ะ ก็จะได้มีการตะลุยข้อสอบ O-NET นะคะ โดยที่ผู้สอนในรายวิชาต่างๆเนี่ยก็จะมีการพานักเรียนตะลุยข้อสอบของปีที่ผ่านมาค่ะ โดยจะเน้นเนื้อหาหรือสาระมาตรฐานที่เป็นปัญหาเป็นหลักเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีการประเมินแล้วก็ทดสอบค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งการประเมินผลสัมฤทธิ์ของทั้งในโรงเรียน ก็จากการสอนการเรียนการสอนที่ผ่านมาทั้งปลายภาคกลางภาค แล้วก็มีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET ทั้งของป.6 และม.3 ค่ะ เมื่อเราประเมินผลการทดสอบเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ โรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยก็จะได้มีการสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งในรายวิชาต่างๆนะคะ แล้วก็สรุปผลการสอบทั้งภาษาไทยคณิตอังกฤษวิทย์ จากการสอบ O-NET ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้มีการมาจัดทำเป็นเล่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนออกมาของโรงเรียนวัดเกาะกานะคะ ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยค่ะก็จะได้มีการจัดทำเป็นกระบวนการอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยใน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เราได้มีการเริ่มมาทำตามกระบวนการนี้ ผลการดำเนินงานนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับก็คือตามตารางนี้เลยค่ะ ซึ่งตารางที่ 1 นี้นะคะ ก็คือตารางแสดงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ชั้นทั้งโรงเรียนนะคะ ทั้งป.6 แล้วก็ม.3 นะคะ ในปีการศึกษา 2564 กับ 2565 นะคะ ก็จะเห็นว่าทั้งของป.6 และม.3 ในรายวิชาที่เน้นหลักนะคะ ก็คือภาษาไทยคณิตอังกฤษแล้วก็วิทย์ค่ะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกัน 2 ปีจะเห็นว่ามีค่าบวกนะคะ หรือว่าสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาค่ะ ตารางที่ 2 นี้นะคะ ก็คือตารางคะแนนผลการทดสอบ O-NET นะคะ ของปีการศึกษา 64 กับปีการศึกษา 65 เนี่ยได้เปรียบเทียบกันนะคะ ของชั้นป.6 และม.3 เลยค่ะ มีการเปรียบเทียบทั้งของภาษาไทย คณิต วิทย์ อังกฤษนะคะ ก็จะเห็นว่าค่าเป็นบวกเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือมีผลการทดสอบเพิ่มขึ้นนะคะ จากปีที่ผ่านมาค่ะ ตารางที่ 3 นี้นะคะ ก็คือตารางแสดงผลการทดสอบ O-NET นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 ค่ะ จะเห็นว่าคะแนนของโรงเรียนนะคะ ทั้งภาษาไทย อังกฤษ คณิต วิทย์ค่ะ สูงกว่าระดับเขตพื้นที่สังกัดสพฐ.แล้วก็ระดับประเทศเลยค่ะ ซึ่งของชั้นมัธยมศึกษาก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีผลการทดสอบนะคะของโรงเรียนเนี่ยซึ่งได้คะแนนสูงกว่าของระดับเขตพื้นที่สังกัดสพฐ.แล้วก็ระดับประเทศเช่นเดียวกันเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้เห็นว่าจากการที่โรงเรียนเนี่ยได้มีการดำเนินงานนะคะ ตามกระบวนการที่ได้วางแผนไว้เนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ที่ได้รับก็คือ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ มีผลสัมฤทธิ์หรือว่าผลการทดสอบ O-NET นะคะ ในปีการศึกษา 2565 เนี่ยมีผลการทดสอบที่สูงกว่าทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับสังกัดสพฐแล้วก็ระดับประเทศค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือโรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยได้มีการจัดทำเป็นเล่มผลสัมฤทธิ์ออกมาค่ะ ซึ่งก็จะได้เล่มผลสัมฤทธิ์แล้วก็เล่มแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้ผลการประเมินเป็นฐานด้วยกระบวนการ PLC ที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ ซึ่งแผนภาพนี้นะคะก็จะเป็นแนวคิดสรุปโดยคร่าวๆนะคะ ที่ได้เล่ามาทั้งหมดค่ะ ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากในแผนภาพนี้ได้เลยนะคะ ในแผนภาพนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นแผนจริงๆค่ะที่เป็นแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้ผลการประเมินเป็นฐานด้วยกระบวนการ PLC นะคะของปี 65 ที่ผ่านมาที่ทางโรงเรียนวัดเกาะกาได้จัดทำขึ้นค่ะ ก็สามารถส่องดูหรือว่าสแกนดูจาก QR code ที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็จะเป็นตัวแนวทางที่โรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยได้เลือกมาใช้ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ด้วย แล้วก็พัฒนาผลการสอบ O-NET ด้วยค่ะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็นเล่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของปีการศึกษา 2565 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะครูวิชาการเนี่ยก็จะได้มีการจัดทำขึ้นในทุกๆปี เพื่อเป็นการสรุปว่าโรงเรียนวัดเกาะกาเนี่ยมีสาระมาตรฐานไหนที่เป็นปัญหาหรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่ทางโรงเรียนได้ตั้งไว้ ก็จะสรุปออกมาทั้ง 8 กลุ่มสาระแล้วก็ในรายวิชาเพิ่มเติมต่างๆ อยู่ในเล่มนี้นะคะ สามารถส่องสแกน QR code ดูได้เลยค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะที่สำคัญก็ขอยกตัวอย่างมาก็คือเล่มเสริมคิดพิชิต O-NET นะคะของรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.6 ค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้ให้กับทางโรงเรียนไว้ เพื่อใช้ในการสอนนะคะ ซึ่ง เล่มนี้นะคะครูวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้นำเล่มนี้แหละค่ะมาใช้ในการสอน ประเมินของนักเรียนด้วย โดยได้นำมาสอดแทรกกับการเรียนการสอนของนักเรียนในปีที่ผ่านๆมาค่ะ ซึ่งเล่มนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าท่านสอนอได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ O-NET ในปีที่ผ่านๆมา ตามแต่ละตัวชี้วัดแต่ละมาตรฐานไว้อยู่ในเล่มนี้หมดเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของการจัดการเรียนการสอนที่ได้นำข้อสอบ O-NET เนี่ยมาใช้ในการสอดแทรกเพิ่มเติมระหว่างการเรียนการสอนนะคะ อย่างเช่นเป็นภาพนี้ก็คือเป็นภาพของการสอนเรื่องของพันธุกรรมในชั้นม.3 นะคะ ก็จะได้มีการเสริมแทรกข้อสอบ O-NET เนี่ยเข้ามาในนี้เลยเพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพว่าข้อสอบ O-NET ในปีที่ผ่านๆมาออกในแนวประมาณนี้ ปีก่อนๆเป็นยังไงก็จะได้ให้นักเรียนเห็นภาพแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกการคิดวิเคราะห์ตามไปด้วยเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสื่อการสอนนะคะ จากโปรแกรม PowerPoint นะคะ ที่คุณครูในรายวิชาเนี่ยได้นำมาใช้ในการสอนนักเรียนนะคะ ก็อย่างเช่น ภาพแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นสื่อการสอนของในเรื่องของ ระบบย่อยอาหารของนักเรียนชั้นป .6 ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข้อสอบสดๆร้อนๆเลยของปีการศึกษา 66 ปีที่ผ่านๆมานะคะ ก็คือเป็นเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ซึ่งก็ใช้ในการสอนนักเรียนชั้นป .4 ก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกวิเคราะห์ตั้งแต่ชั้นป .4 ไปด้วยเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของแรงซึ่งสอนอยู่ในชั้นป .5 วิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีการฝึกคิดไปในนั้นด้วยเลย ให้เห็นว่ามุมมองข้อสอบในที่จะสอบชั้นป .6 นี้เป็นยังไงค่ะ ค่ะก็สำหรับการเสนอแนวทางการปฏิบัติที่ดีเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิต O-Net ของนางสาวสุพิศราธานินทราวัฒน์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้จากเบอร์โทรศัพท์นี้หรือว่าเว็บไซต์โรงเรียนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ